ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ วันนี้ผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ ก็จะมีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังก็คือว่า อาการที่ผมนั้น ได้มีโอกาสรับราชการในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในตำแหน่งอาจารย์ เมื่อปีพุทธศักราช 2524 หลังจากที่ผมได้ เป็นลูกจ้างชั่วคราวนะเรียนจบปริญญาโทเมื่อปี 2520 แล้วก็เป็นลูกจ้างชั่วคราวในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตั้งแต่ บัดนั้น จนวันที่ 20 มีนาคม 2524 เนี่ยนะครับ ผมก็ได้รับการบรรจุเข้ารับราชการ และในสมัยที่ผม ได้รับบรรจุเข้ารับราชการนั้น ก็มีท่านอธิการบดีก็คือท่านศาสตราจารย์ดร.ไพฑูรย์ อิงคสุวรรณ ซึ่งท่านอาจารย์ท่านนี้ เป็นอาจารย์ที่ผมเคารพรักนับถือและ ต้องบอกว่าการที่มีทิดบ้วนบางประมามาในวันนี้ ก็ต้องบอกว่าเกิดจากแรงบันดาลใจที่ท่านได้ให้กำลังใจผม ในหลากหลายรูปแบบซึ่งผมจะเล่าให้ท่านได้ฟังต่อไป สืบเนื่องจากว่า เมื่อ ไม่กี่วันมานี้นะครับ เราได้สูญเสีย ท่านศาสตราจารย์ดร.ไพฑูรย์ อิงคสุวรรณ นะฮะซึ่งถือว่าเป็นปรมาจารย์ทางด้านการเกษตร นะท่านได้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและก็ภาระงานอีกมากมายหลายอย่างซึ่งผมจะได้ถือโอกาสนี้เล่าให้ท่านฟังแต่ผมก่อนจะเล่าประวัติชีวิตท่านนั้น จะบอกความเป็นมาถึงความผูกพันระหว่างผมกับท่าน นะฮะ ก็แน่นอนที่สุดครับ ผมได้เข้าทำงาน นะฮะในสมัยที่ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และ บ่อยครั้ง ที่ผม นะไปพบไปหาท่าน แล้วก็ปรึกษาหารือกับท่านในเรื่องงานการ อันเนื่องจากว่า เมื่อสมัยก่อนเนี่ยคนที่เป็นครูบาอาจารย์เขาก็จะสอนหนังสือในมหาวิทยาลัย แล้วก็จะทำงานวิจัยเป็นส่วนใหญ่ น้อยคนมาก ที่จะทำงานทางด้านบริการวิชาการหรือนำความรู้มาเผยแพร่ นะครับในทางสื่อ ผมเห็นว่า ในขณะที่เราก็สอนหนังสือลูกศิษย์อยู่แล้วเนี่ย เราน่าจะทำงานทางด้านนี้เพราะว่ายังมีชาวบ้าน ผมก็นึกถึงชาวบ้านแถวบ้านผมว่ายังไม่เข้าใจในเรื่องอะไรต่ออะไรต่างๆอยู่เยอะและหลายอย่างเขาก็มีความรู้ดีที่น่าจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันผมก็ ดำริที่จะจัดรายการวิทยุ ซึ่ง กลายเป็นเรื่องแปลกครับ สมัยก่อนเนี่ยนะฮะ เวลาจัดรายการวิทยุ แน่นอนที่สุดครับงบประมาณไม่มี เราก็ต้องพึ่งพาภาคเอกชน ก็จะถูกติฉินนินทา จากเพื่อนร่วมงานจากผู้คนในมหาวิทยาลัยบ้าง นะฮะผมยังเป็นเด็ก วัยละอ่อน ยังอ่อนต่อโลกความทนทานต่อสิ่งเสียงนินทาเหล่านี้ก็ไม่ค่อยมี ที่สุด ผมก็นำความขึ้นไป ปรึกษาในเชิงบ่น ให้ท่านศาสตราจารย์ดร.ไพฑูรย์ อิงคสุวรรณได้รับทราบ และ ท่านก็ได้ให้กำลังใจ นะครับกับผมอย่างดี ท่านบอกว่าบ้วน ถ้าบ้วนรู้ว่า สิ่งที่บ้วนทำนั้นคืออะไร และมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อชาวบ้าน ก็ขอให้มุ่งหน้าทำไป โดยไม่ต้องฟังเสียงติฉินนินทาจากใคร วันหนึ่งข้างหน้าเขาเหล่านั้นจะเข้าใจเอง นี่เป็นคำพูดที่ท่านศาสตราจารย์ดร.ไพฑูรย์ อิงคสุวรรณได้ พูดคุยกับผมปกติ บุคลากรในสมัยนั้นจะไม่ค่อยกล้าขึ้นไปพบท่านเพราะท่านจะเป็นคนที่พูดน้อย นะฮะแต่เนื้อหาใจความลึกซึ้งมาก อีกครั้งหนึ่งที่ผมไปพบกับท่าน นะครับ ผมบอกเอ๊ะไม่เข้าใจเลยมีรุ่นพี่ท่านหนึ่ง นะท่านสอนผมบอกว่า ให้เป็นคนรู้จักลืมซะบ้าง ผมก็บอกว่าผมลืมไม่ได้สักที นะฮะ ก็พี่ที่ว่าก็คือพี่เติมพงษ์หรืออาจารย์เติมพงษ์ที่ผมนับถือเป็นอาจารย์ ท่านศาสตราจารย์ดร.ไพฑูรย์ท่านก็ อธิบายผมฟังว่า บ้วนไม่เข้าใจ บอกว่าที่พี่เติมบอกว่า ให้ลืมไม่ได้หมายความว่าเราลืมไปเลย หมายความว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ย เราจำได้ เรานึกได้ แต่ คำว่าลืมคือหมายถึงว่า มันไม่มาทำให้เรานั้นจุกจิกกวนใจเราอีกต่อไปนั่นคือความหมายของคำว่าลืมที่ท่านได้ให้ข้อคิดไว้และหลังจากนั้นมา เมื่อผมมีอะไรไม่เข้าใจผมก็จะไปกราบเรียนถามท่านอาจารย์เสมอ วันหนึ่ง ท่าน นำรูปเด็ก นะฮะซึ่ง เป็นรูปเด็ก ภูฏาน สมัยนั้นประเทศไทยยังไม่มีใครรู้จัก ประเทศภูฏานเลยนะครับ ก็ ภูฏานเนี่ยนะท่านก็นำเอารูปเด็ก เอามาให้ผมดู และต่อมาท่านก็เฉลย เรียกว่าภาพนี้ว่าความหมายนั้นคืออะไรอย่างไรในงานเกษียณอายุราชการของท่านซึ่งท่านได้กรุณาให้เกียรติผมว่างานเกษียณอยากให้ผมมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในงานเกษียณ ของท่าน เป็นท่านอาจารย์ที่ผมเคารพรัก แต่ว่ามีโอกาสไปมาหาสู่ พบกับท่านน้อย จนวันนี้ท่านจากไป จำได้ว่า วันหนึ่ง เมื่อผมไป ราชการที่อุบลราชธานี ผมได้แวะ ไปพบกับท่านเมื่อท่านดำรงตำแหน่ง อธิการบดีที่นั่น ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ และผมแวะ จังหวัดนครราชสีมา ซื้อ หมูแผ่นหมูปิ้งอะไร หมูแผ่นหมูกรอบอะไรต่างๆกุนเชียง แล้วก็พร้อมกับมะม่วง ที่ผมเก็บมาจากสวนที่สุพรรณ แล้วก็ขึ้นไปขอพบท่าน แล้วก็แสดงความรำลึกนึกถึงท่าน แววตาของท่านอาจารย์ที่ได้คุยกับผมในวันนั้น ยังเป็นความรู้สึกที่ ประทับใจมาอย่างไม่รู้ลืมในวันนี้ วันนี้ ผมต้องขออนุญาต ผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายทั้งปวง ในตัวของท่านว่าจะขอนำเอาประวัติชีวิต ของท่านศาสตราจารย์ดร.ไพฑูรย์ อิงคสุวรรณ ซึ่งถือว่าเป็นปรมาจารย์ทางด้านการเกษตรมาเล่าให้ ทุกๆท่าน ได้ฟังกันนะครับ ศาสตราจารย์ดร.ไพฑูรย์ อิงคสุวรรณนั้น เกิดเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2474 ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นบุตรของครูแทน อิงคสุวรรณแล้วก็ นางประภัยอิงคสุวรรณ ครอบครัวทางด้านบิดานั้นเป็นชาวนาอยู่สระบุรีส่วนครอบครัวของมารดาเป็นชาวสวนอยู่ในจังหวัดธนบุรี บิดาของท่านศาสตราจารย์ดร.ไพฑูรย์ อิงคสุวรรณ ก็คือครูแทนอิงคสุวรรณนั้น รับราชการเป็นครูสอนวิชาเกษตร และ มีการโยกย้ายโรงเรียนอยู่หลายครั้ง ทุกครั้ง ก็ได้ย้ายครอบครัวไปด้วย และประจวบกับเป็นระยะ สงครามโลกครั้งที่สอง ทำให้การเรียนของศาสตราจารย์ดร.ไพฑูรย์ อิงคสุวรรณในระยะอนุบาลประถมและมัธยมต้องเปลี่ยนโรงเรียนถึง9แห่ง เริ่มต้นจากโรงเรียนอนุบาลที่โนนวัด จังหวัดนครราชสีมา และมาจบชั้นมัธยมปลายที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย โรงเรียนวัดประชาบาลวัดแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนที่อยู่นานที่สุด เนื่องจากบิดาย้ายไปสอนอยู่ที่โรงเรียนฝึกหัดครูประถมกสิกรรมแม่โจ้ ปัจจุบันก็คือมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เมื่อเข้ามาเรียนในกรุงเทพที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ในชั้นมัธยม 7 และ 8 ก็คือเตรียมอุดมศึกษาในสมัยนั้นนะครับ บิดาท่านย้ายมาเป็นผู้ช่วยในโครงการศึกษาพัฒนาการเลี้ยงไก่ของคุณหลวงสุวรรณวาจกกสิกิจ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในขณะนั้น มีบ้านพักอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่บางเขนนะครับ และท่านศาสตราจารย์ดร.ไพฑูรย์ อิงคสุวรรณก็ได้พักอยู่ที่บ้านนี้ด้วย และทำให้มีความใกล้ชิดกับกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยเป็นอย่างมาก ซึ่งอาจจะเป็นแรงกระตุ้นให้เกิดความสนใจวิชาการเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาสัตวบาล เพราะได้เคยผ่านการเลี้ยงไก่ การเลี้ยงแพะด้วยตนเองมาตั้งแต่เด็กๆ ประวัติชีวิตของท่านเป็นอย่างไร จึงได้มาเป็นปรมาจารย์ทางด้านการเกษตรของเราในวันนี้และเป็นผู้มีคุณูปการต่อการศึกษาทางด้านการเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และก็งานการทางด้านการเกษตรอีกมากมายนั้น ต้องติดตามฟังต่อไปนะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน